ยามยายพันธุ์บ่ได้เฮ็ดกับข้าวนี่ ยายพันธุ์รู้สึกว่าสบายสบายผู้ซอย <laughs> ไปมื้อนี้สิพาไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือเต็มพุงหรือลงพุงนะ
เต็มพุง
อ๋อ นึกว่าก๋วยเตี๋ยวลงพุงสิบ่เข้าเด้ค่ะ ลงพุง <laughs> ตอนนี้ก็เต็มพอแฮงแล้ว
ดูดิ เรืออยู่บนบกเลย
เอ้ย มาได้จังใดคะ ร้านอยู่แถวๆ คลองลางนี่แหละค่ะ เอฟซีขา ใกล้ๆ บ้านยายพันธุ์นี่ล่ะ มาเด้อค่ะเด้อ แซ่บๆ นำยายพันธุ์ค่ะ มื้อนี้งดเฮ็ดกับข้าวมื้อหนึ่ง
1 วัน แม่ยายพันธุ์ขอ 1 วัน
ผู้ซอยเสิร์ฟมา เป๊ปซอกเป๊ปซี่ อีหยังแก้วินหัว แก้ปวดหัว จัดมา ยายพันธุ์นอนตื่นขึ้นคือปวดหัวแฮงแต่วิงวิงอยู่
เอาเป๊ปซี่เย็นๆ สักแก้ว
จังได๋นอนตื่นขึ้น จังได๋จังปวดหัวค่ะ เอฟซีขา ก็เลยว่า โอ้ย บ่เฮ็ดเด้อกับข้าวกับน้ำ พาไปกินก๋วยตอกก๋วยเตี๋ยวพุ้นน่ะ แนวใดมันสิแล้ว ว่าซั่นว่า
จะกินร้อนๆ ซดร้อนๆ หน่อยเนาะ
แม่นค่ะ โอ้ย เรือเพิ่นก็เอามาไว้เทิงบกเลยเนาะผู้ซอยเนาะ สุดยอดเลยค่ะ นี่ล่ะ อยู่แถวๆ คลองลางเลยค่ะ เอฟซีขา ผู้ใดอยู่ใกล้ๆ ในนิคม 304 มากินโลดค่ะ ใครอยู่ก๋วยเตี๋ยวเพิ่นก็ได้ เอ้า ชนแก้วกันจักหน่อยเฮา
อากาศดีวันนี้ ฝนไม่ตก ตกเมื่อวานนี้เย็นๆ นะ
ถึงแดดมันก็บ่ฮ้อนผู้ซอยหน้านี่ หน้าฝน
นี่ไง
แม่นค่ะ
เต็มพุง พิเศษหนึ่ง ธรรมดาหนึ่ง
ผู้ซอยกินพิเศษไป ยายพันธุ์เอาธรรมดาก็พอแล้วนะคะ นี่เป็นเนื้อเปื่อยนะคะ ลูกชิ้นด้วยนะ โอ้ย น้ำซุปเพิ่นก็เข้มข้นแบบนี้เด้อค่ะ เบิ่งเส้นเพิ่นเหนียวตุยๆ ดีคือหยังนี่ตัวค่ะ ผู้ใดอยู่ใกล้ๆ ไปโลด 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 แซ่บของเพิ่นอยู่
จัดแคบหมูมาหนึ่ง กินสักพักหนึ่ง
จังได๋ล่ะ
มองซ้ายมองขวา เอ๊ะ ไม่มีผักเหรอ
เออ
ผักมี
มีกระติกผู้ซอย
อยู่ในกระติก เราไม่เห็น
ไปเอามา ไปเอามา ยายพันธุ์ขาบ่ได้ผักนี่ กินก๋วยเตี๋ยวบ่มีผักนี่ อย่าได้เข้า
โหระพาเนาะ
ผู้ซอยก็เลยลุกไปเอามาให้แล้วค่ะ เอฟซีขา ผักก็สดๆ เนาะผู้ซอยเนาะ
ใช่
เอาแคบหมูกินให้มันแซ่บๆ กินให้มันหลายๆ ให้มันอิ่ม กลับไปนอนอีก
อิ่ม อิ่มแล้วจะนอนนี่ก็อ้วนน่ะสิ
นี่ล่ะ มื้อพักผ่อนยายพันธุ์นะคะ กินแล้วก็อิ่มแล้วก็นอนอยู่จังซี่ล่ะ วนเวียนกันไปค่ะ
ใช่ อิ่มแล้วก็ต้องออกกำลังกาย จะได้ไม่ลงพุง
ลงคือเก่านั่นล่ะ รุ่นนี้แล้วกินเช้าเที่ยงแลงปานนี้
เอฟซียังบอกว่าผู้ช่วยลงพุงอยู่เลย
แม่น ไปหาออกกำลังกายเจ้าบ่ไหวแล้วนะคะ นี่ผู้ซอยกินแซ่บบ่ ผู้ซอยเป็นจั่งใดรสชาติบอกเอฟซี
รสชาตินี่เส้นเหนียวนุ่มดี อร่อย
เส้นดีเนาะ
ใช่ แต่ว่าน้ำซุปต้องนัว นัวลึก ต้องเติมน้ำตาล
คือแบบว่าน้ำซุปนี่ก็ต้องซิมก่อนนะคะเด้อถ้าผู้ใดกินเค็มก็อาจจะเติมน้ำปลาได้
ใช่
แต่ว่าถ้าผู้ใดกินบ่เค็มก็อย่าเติม
ผู้ช่วยชอบกินก๋วยเตี๋ยวแบบหวานๆ น้ำตาลกับพริก
เออ
น้ำส้มไม่ใส่
นี่ผักโหระพาเขา
ใช่
สดๆ เลยค่ะ สดนะ ยายพันธุ์ก็กินเบิดจานหนึ่งเลยผู้ซอย
เขาใส่ในข้างในจะมีน้ำแข็งแล้วก็เป็น
แม่น เย็นแม่นบ่
เย็นไว้
บ่
ใช่
เอาแซ่บๆ ค่ะ แบบนี้เลยนัวๆ ผู้ซอยเนาะ ยายพันธุ์ก็แซ่บ ผู้ซอยก็แซ่บค่ะ มื้อนี้มีของหวงของหวานพร้อมเด้ผู้ซอย มีของหวานด้วย
ตบท้ายด้วยของหวาน
ใช่ อันนี้เรียบร้อยแล้วค่ะ เอาจ่ายตังค์ผู้ช่วย หมดประมาณ 100 กว่าบาทค่ะ
ใช่ ประมาณจาน 60
แม่นปะ
ใช่ พิเศษนะ
ไปค่ะ ได้เวลากลับบ้านแล้ว อิ่มแล้วพุ้นน่ะ ได้ของหวานกลับบ้านแล้วผู้ซอย
ของหวานของใครเนี่ย
ของหวานของยายพันธุ์นี่แหละเนาะ ตบท้ายแล้วเนาะ ไผสิบ่กินแนวแซ่บตัวนั้น
ตบท้ายด้วยของหวาน
ไปหาซื้อบักเงาะให้แน่ว่าซั่นว่า โอ้ย บอกซื้อมา 3-4 มื้อแล้ว แวะร้านใดก็บ่ได้แวะผู้ช่อยนี่ หาใดก็บ่มีติบักเงาะนี่
ใช่
ก็เลยบอกไปซื้อบักเงาะมานี่ค่ะ เงาะปราจีน โอ้ย แซ่บๆ จุกๆ เลย 100 บาท ไปกลับบ้านเฮาไปกินเงาะกัน